เฮ้ยทำอะไรอะสุพล
กำลังดูดวงให้แกอยู่อ่ะ
เฮ้ยบ้ามาดูฉันทำไมวะ
ก็ลองศาสตร์แบบใหม่ดูไงเนี่ยเขาบอกว่าแม่นยังกระจับวางเลยนะเว้ย
แล้วเป็นไงบ้างอะดูดวงให้ตั้มแล้วอะมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ดวง ดวงไอ้ตั้มอะนะตอนนี้กำลังตกหนัก ถึงขั้นเลือดตกยางออกชนะเว้ย
เฮ้ยเชื่อตายแล้วว่ะ
เฮ้ย
ดูของตัวเองไป
แล้ว ดูเรื่องเนื้อคู่ให้ตั้มหรือเปล่าฮะ
เนื้อคู่ไอ้ตั้มอะนะมีคนเดียว ได้เพื่อนสนิทเป็นเนื้อคู่
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> เอ้ยสุพล แล้วสุพลดูดวงให้หนูนาหรือเปล่าจ๊ะ
เออ
ว่าไงอะสุพล
ดูไม่เป็นก็บอกว่าดูไม่เป็นเหินอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้บอกหนูนาเขาไปเลยว่าดูไม่เป็นไอหมอดูกำมะลอ
ใคร
ไอ้กำมารอ
เฮ้ยเราไม่ได้กำมารอนะเว้ยเพียงแต่ดวงของหนูนาใกล้จะถึงฆาตแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
หา
เฮ้ย อย่าทำพูดเล่นอย่างนี้นะเว้ย
เฮ้ยอย่ามาดูมั่วอย่างนี้ดิฉันว่าเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ
ใช่ใช่หนูนาเราอะดูมั่วๆดูผิดผิดถูกถูกๆอะ วันก่อนนะเราดูดวงให้น้าข้างบ้านนะ ว่าลูกเขาอะเป็นผู้ชายผู้หญิง เราทายผู้ชาย ด้านออกมาเป็นผู้หญิงซะงั้นๆอะ
<laughs> หรอ
เห็นไหมมันมั่วจะตายไม่ต้องไปเชื่อมันหรอก เห็นไหมว่ามันมั่วเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้มั่ว
ไปทานข้าวเถอะ
ไปเถอะไป
ไปไปไปหาอะไรกินกันเถอะ ไป
หนังมั่วไม่ต้องมาทายไม่ต้องมาอะไรเลยเว้ยรู้ว่า ทำคนอื่นเขาตกตกตกใจหมด คำสุดท้ายครับป้อน อืม นี่จะพาย จะได้เลิกห้าวสักที
อ๋อขอบใจมากตั้มงั้นตั้มกินอันนี้หน่อยนะเผื่อจะได้เลิกปากหมา
อืม
หนูนาหนูนาเป็นอะไรอ่ะ
เปล่า
ถ้าคิดเรื่องไอ้ที่สุพลพูดอ่ะ นาเลิกคิดไปเลยนะไม่ต้องไปเชื่อมันหรอกไอ้เนี่ยมันมั่ว
อืมใช่เราอะดูถูกถูกผิดผิดไปงั้นๆแหละ
หนูนาทำหน้าอย่างเงี้ยแสดงว่ายังคิดอยู่แน่ๆเลย เออมานี่มานี่แป๊บนึง
เอ้าจะไปไหนอ่ะ
นาแป๊บเดียวมานี่มานี่
ไปไหนพาย
เออน่ะ
ไปไหนอ่ะ
นี่มานี่เอง
ไพ่ The Lover ตอนนี้หนูกำลังมีความรัก มีคนมาชอบพอและหนูก็ชอบพอเขาด้วย The Fool หนูมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไกลแล้วจะได้พักผ่อนด้วย
เห็นไหมหนูนาบอกแล้วไงว่าไพ่ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีเรื่องร้ายๆหรอกหนูนา
นี่ไพ่เพิ่งเปิดใบที่สองนี่เองอย่าเพิ่งด่วนสรุปสิ
โหป้างั้นก็เปิดหมดเลยสิคะเนี่ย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 เปิดหมดเลยจะได้รู้เพราะว่าพวกหนูเนี่ยอยากจะรู้แค่ภาพรวมเท่านั้นเองค่ะ
เฮ้ยนางหนูทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย เลือดความตาย การฆาตกรรม มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
แหมป้าอย่าพูดมั่วๆสิถ้าป้าดูมั่วอย่างเงี้ยนะอย่าหวังเลยว่าห้าสิบเก้าบาทจะได้จากพวกหนูอ่ะ
นี่นางหนู อย่ามาหาว่าฉันมั่วนิ่มสิ เดี๋ยวสวย ข้าดูไพ่มาตั้งแต่สาวยันแก่ไม่เคยผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ข้าบอกว่าแต่งก็คือว่าแต่ง ข้าบอกว่าได้หยิบเงินล้าน ก็เห็นเห็น ข้าขอบอกไว้เลยนะ แล้วข้าก็ขอทำนายไว้ด้วย ว่าไม่เกินสามวัน หรือภายในเจ็ดวัน นางหนูนี่ต้องตายแน่ๆ
เฮ้ยหนูนาหนูนาอย่าเป็นไรนะหนูนา